ตอนเมื่อเดือนกรกฎาคมตอนที่ผู้ผู้น้อยเป็นไข้แล้วผู้น้อยกลับไปบ้านวันนั้นกลับไปบ้านกลับไปก่อนจากงานงานจะเลิกที่มีประชุมสามสามวัน
อืม
แล้วผู้น้อยจับไข้แล้วก็ ไม่สบายแล้วก็ผู้น้อยก็กลับก่อน แล้วพอตกตอนกลางคืนผู้น้อยก็นอนอยู่แล้วมีคนมาเรียก เรียกว่าหาชื่อผู้น้อย เขาก็เข้ามาในห้องผู้น้อยแต่ผู้น้อยก็นอนอยู่คนเดียวแฟนก็นอนอยู่ข้างนอกผู้น้อยก็นอนก็ว่าเคลิ้มๆจะหลับไม่หลับ เขาก็มาเรียกว่า ใช่คุณสมบัติไหมผู้น้อยก็รับปากว่าใช่ ว่าใช่ว่าเขาจะเอาไปเขาจะเอาผู้น้อยไปแต่ผู้น้อยไม่รู้ว่าเขาจะเอาผู้น้อยไปไหนตอนนั้นน่ะตอนนั้นก็ยังไม่สบายด้วย ตอนที่กลับไปจากสถานธรรม เขาจะเอาไปแล้วพอดีว่าลูกสาวกับแฟนผู้น้อยน่ะเขาเข้าไปในห้องพอดีว่าเขาได้ยินเสียงตึ้งตั้งตึ้งตั้งว่าแม่เป็นอะไรเขาบอกว่างั้นแม่เป็นอะไร แล้วลูกสาวก็ถาม ถามว่าพ่อไปดูแม่สิว่างั้นแม่เป็นอะไรไม่รู้เห็นดิ้นอยู่ในห้องว่างั้นเขาจะเอาผู้น้อยไปตอนนั้นแล้วตอนนี้ก็ตอนนั้นก็ เงียบไปแล้วแล้วก็ทีว่าต่อมาอีกสองเดือน ตุลาตุลาจะกินเจ ผู้น้อยก็เตรียมของเตรียมอะไรว่าจะมามาทำเจ แล้วพอดีว่าคืนนั้นเขาก็มาอีกคนนั้นน่ะ เขามาอีกว่ามาเรียกชื่อผู้น้อยอีกว่าใช่คุณสมบัติไหมผู้น้อยก็บอกว่าใช่ใช่แล้วก็บอกว่าต้องไปแล้วนะสองเดือนแล้วนะให้โอกาสสองเดือนแล้วนะว่าคุณสมบัติต้องไป แล้วก็เอาผู้น้อยไปตอนนั้น แล้ว พอตอนนั้นผู้น้อยก็ไม่รู้สึกตัวเลยว่า ผู้น้อยไปไหนตอนไหน เพราะว่า เขาจะพาไอ้คนที่พาผู้น้อยไปนี่เขาจะเอาผู้น้อยเข้าไปในไอ้แบบเขาเรียกวังวนอะไรนะมันมันจะมีแบบเหมือนนรกอะอาจารย์ เข้าไปในนั้นแล้วเขาจะพาผู้น้อยไปผู้น้อยไปเดินดูเดินดูเดินดู แล้วก็พอ อีกสักพักนึงไม่นานก็เสียงเชอรี่อ่ะเชอรี่เข้าไปหาผู้น้อยแต่ผู้เชอรี่ไม่เห็นผู้น้อย แต่ผู้น้อยเห็นเชอรี่ เขาก็ไปบอกก็ไปถามคนที่ว่าเอาผู้น้อยไปกักขังไว้เนี่ย ว่าขอให้ปล่อยคุณสมบัติมาเถอะว่างั้นจะเอาเขาไปเลย แล้วก็บอกว่ายังปล่อยไม่ได้ยังปล่อยไม่ได้เขาก็พูดว่าอย่างนี้ต้องรอให้ฟ้าสางตะวันขึ้นก่อนถึงจะปล่อยเขาไป เขาก็ว่าอย่างนั้นนะคนที่เอา
ตอนนั้นคือสลบไปเหรอคะ
จ้าตอนนั้นผู้น้อยไม่ได้สติแล้ว
อาการเริ่มแรกเป็นยังไง
ก็ มันมันปวดหลังไงคือปวดหลังแล้วก็ผู้น้อยก็ไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลแล้วก็หมอก็ฉีดยาให้ตอนนี้ก็พอฉีดยาแล้วมันไม่หายปวดอะที่ปวดหลังปวดหลังมากเลย พอสักพักไม่ถึงชั่วโมงอะแล้วก็หมอเข้ามาตรวจอีกทีเขาบอกทนไหวไหมทนไหวไหมเขาบอกไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว เขาบอกว่าโอ้ไตวายไตวายเขาก็เอารถส่งผู้น้อยมาสวรรค์ประชารักษ์ตอนแรกไปรักษาที่นี่ก่อนที่ว่า แพ้ยา
แล้วก็สลบไป
จ้ะสลบไป
แล้วก็เห็นเหตุการณ์นี้
นั่นแหละเห็นเหตุการณ์ที่ว่าเขาพาผู้น้อยไปที่เขามาเรียกชื่อแล้วก็พาผู้น้อยไป
เหมือนไปท่องนรก
นั่นแหละไปที่เรียกว่ามัน
ใน ในความรู้สึกเหมือนนรก
จ้าเหมือนนรกมันจะมีคนหัวโตแขนลีบขาลีบร้องไห้กันยัวเยียยัวเยียอยู่ในนั้นผู้น้อยก็ไปดูเดินดูตรงโน้นเดินดูตรงนี้แล้วก็พอดีว่าเหมือนเหมือนจะรู้สึกตัวว่าเชอรี่นะเข้าไปเข้าไปบอกว่าขอว่าคนที่เอาผู้น้อยไปเนี่ยว่าขอให้ปล่อยคุณสมบัติมาเถอะอย่าเอาเขาไปเลยว่างั้นเชอรี่บอกงั้นก็บอกยังปล่อยไม่ได้ยังปล่อยไม่ได้บอกยังไม่ถึงเวลาเขา
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
เขาบอก หกสิบสาม
หกสิบสาม
เขาบอกยังปล่อยไม่ได้ก็บอกว่าแล้วเชอรี่บอกว่าอย่าถ้าอยากได้อะไรอะบอกมาจะเอาให้ทุกอย่างเชอรี่บอกงั้นนะผู้น้อยก็นอนมองเชอรี่แต่เชอรี่ไม่เห็นผู้น้อยแต่ผู้น้อยเห็นเชอรี่เข้าไปหลายเที่ยวเข้าไปเข้าไปจะเอาผู้น้อยออกมาให้ได้แต่เขาก็ไม่ให้ออกก็บอกเดี๋ยวรออีกรออีกหน่อยรอให้ฟ้าสางตะวันขึ้นแล้วจะปล่อยเขากลับไปเขาพูดอย่างนี้คนนั้นน่ะแล้วบอกว่าเชอรี่บอกว่าถ้าอยากได้อะไรก็บอกเชอรี่บอกว่างั้นแล้วก็บอกว่าไม่ขออะไรมากแล้วขอเสื้อขาวสองชุดเขาบอกงี้แล้วเชอรี่บอกงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผู้น้อยไปเอามาให้แล้วในฝันหรือยังไงไม่รู้นะเชอรี่ก็เอาไปให้เขาไปให้เขาสองชุดเขาบอกบ้านผู้น้อยอยู่ไกลบอกงั้นก็จะมาถึงอีกเชอรี่ว่างั้นแล้วเชอรี่ก็เอาให้เขาให้เขาแล้วผู้ลี่ก็เข้าเอ้ยเชอรี่ก็เข้าไปหาผู้น้อยอีกแต่ผู้ลี่ก็เชอรี่ก็ไม่เจอผู้น้อยแต่ผู้น้อยเห็นเชอรี่เข้าไปเขาก็ไปมองเชอรี่ก็มองผู้น้อยก็เชอรี่เชอรี่เรียกเชอรี่ก็ไม่ได้ยิน
เหมือนเราเป็นวิญญาณออกจากร่างแล้วตอนนั้น
จ้ะ
อ่า แต่
แต่เห็นผู้เห็นเชอรี่เข้าไป
แต่ร่างกายเราสลบอยู่ที่โรงพยาบาล ไม่รู้สึกตัว
จ้ะ
แต่นั่นก็คือเหมือนเป็นวิญญาณออกจากร่าง
จ้ะ
อ่า แต่เห็น เห็นถันจู่เชอรี่
เห็นเห็นเชอรี่พยายามเข้าไปหลายครั้งเขาก็คนที่คุมที่ว่าขังผู้น้อยไว้เนี่ยเขาก็ไม่ให้ไม่ให้เชอรี่เข้าไปเชอรี่ก็แอบหนีเข้าไปไปจะเงอหาผู้น้อยก็นอนมองเชอรี่เข้ามาก็เชอรี่เชอรี่อยู่นี่เชอรี่อยู่นี่ไม่เห็นไม่เห็นเลยนั่นแหละจนเชอรี่เอาเสื้อผ้าสองชุดไปให้เขาว่าว่าที่เขาขอว่าคนที่ชื่อแดงเนี่ยเขาขอเสื้อผ้าสองชุดว่าเอาเสื้อผ้าสีขาวสองชุดแล้วเชอรี่ก็เอาไปให้แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวเวลาฟ้าสางตะวันขึ้นน่ะจะปล่อยคุณสมบัติกลับเขาบอกงี้แล้วพอผู้น้อยรู้สึกตัวก็ลืมตาอ้าวตะวันมันขึ้นฟ้าสางแล้ว
อ่า
ก็คงก็คิดว่าผู้น้อยที่เขาพาผู้น้อยไปดูไปอะไรเนี่ย
สลบไปกี่วันคะ
สามคืนสามวันเขาทางบ้านเขาว่าเขาไม่รู้แล้วเขาว่าผู้น้อยตายแล้วเขาก็กลับไปบ้านกันหมดผู้น้อยอยู่คนเดียว
อ๋อ อืม
ตอนนั้นน่ะแล้วแล้วเชอรี่เล่าให้ฟังว่าเชอรี่บอกอาจารย์ว่า ผู้น้อยไตวายหมดสติไป นั่นแหละผู้น้อยก็มารู้สึกตัวแล้วก็ตอนที่เขาจะปั๊มหัวใจผู้น้อยน่ะเขาก็โทรไปถามทางบ้านว่าจะให้ปั๊มไหม แต่ทางบ้านบอกแล้วแต่แล้วแต่หมอจะปั๊มหรือไม่ปั๊มก็แล้วแต่หมอ แล้วเขาก็ไม่ได้ปั๊มแล้วมันเหมือนมีคนมา มาช่วยผู้น้อยอ่ะ ผู้น้อยคิดว่าต้องเป็นอาจารย์ เข้าไปช่วยว่าไม่ต้องปั๊มแล้วก็ผู้น้อยก็ฟื้นขึ้นมา
อืมไม่ หมอไม่ได้ปั๊มขึ้นมาแต่ฟื้นขึ้นมาเองแต่ในภวังค์ก็เหมือนว่ามีอาจารย์แต่ละคนมาช่วยว่าไม่ต้องปั๊มแล้วก็คือให้ฟื้นขึ้นมาเอง
ไม่ไม่ได้ปั๊ม จ้ะ นั่นแหละ จ้ะให้ฟื้นขึ้นมาเองไม่ต้องปั๊มหัวใจแต่ปกติเขาจะต้องปั๊มเพราะเขาเขาทำที่ปั๊มไว้ตรงนี้
อ๋อ
เนี่ย
แต่ที่บ้านบอกว่าปั๊มก็ได้ไม่ปั๊มก็ได้
มาแล้วแต่แล้วแต่หมอที่เขาคิดว่าผู้น้อยตายแล้วไงก็สามวันสามคืนผู้น้อยไม่รู้สึก
คือตอนนั้นคือ โอ้สาม สามคืนสามวันอืม ไม่มีชีพจรแล้วตอนนั้น
ไม่มีแล้ว
อ๋อ
หมอเขายังคิดว่าตายหมอ
ปีที่แล้วเหรอคะ
ฮะ
ปีที่แล้วใช่ไหมก่อนเจใช่ไหม
ก็วัน
หลังประชุมธรรม
ประชุมธรรมว่าผู้น้อยไม่สบายก่อนครั้งแรกเขามาเรียกเอาผู้น้อยไปแต่ผู้น้อยไม่ได้ไป
ก่อนเจตุลา
อ๋อตอนเจ
เลย
อ่าก่อน
ตุลา
ตุลาตุลาวันที่หนึ่งตุลาที่ผู้น้อยหมดสติไป
อ๋ออ๋อก่อนเจ
อ่า
ที่พอพอตอนเย็นป่านี้ผู้น้อยปวดหลังมากเลย
ก็หลังประชุมมาได้หน่อยก็ประชุม
จ้ะ
เออ
ทำกรกฎา
ใช่กรกฎา
จ้ะประชุมธรรมกรกฎาผู้น้อยจำได้ที่ไม่สบายแล้วก็ ครั้งนั้นเขาก็มาเรียกเอาไปครั้งนึงแล้วแต่ผู้น้อยไม่ได้ไปคือว่าแฟนเข้าไปในห้องพอดีว่าเสียงว่าแม่ฮึดฮัดฮึดฮัด
อ๋อ
ก็ตอนแรกบอกว่าจะมาช่วยงานที่
ลูกสาวบอก
เทศกาลกินเจ
เทศกาลกินเจแล้วไม่ได้มา
แล้วล้มก่อน
จ้ะเจ๊ผู้น้อยไม่ได้มาคือว่าวันนั้น
ล้มก่อน
ตั้งใจ
น่ะ
ว่าจะมาแต่ว่าจะไปฉีดยา
ล้มก่อน
จ้ะ
เบาหวานก่อนแต่แพ้ยา
ไปเอายาเบาหวานแล้วก็มันแพ้ยาเบาหวานแล้วก็มันก็จะมีอาการอาเจียนเลยหมอก็บอกว่า
อ๋อ
ไตวายฉับพลันแล้วผู้น้อยก็หมดสติไปตอนนั้นคือก็ฉีดยาให้แก้ปวด มันปวดมากเลยอาจารย์
อืม
ก็เตรียมของเตรียมอะไรฝากเชอรี่ ขึ้นรถมาแล้วกะว่าเดี๋ยวไปหาหมอแล้วก็จะตามเชอรี่มา
แล้วพอฟื้นขึ้นมาคุณหมอลงความเห็นว่ายังไงคะ
<laughs> ก็ไม่ลงความเห็นนะเขาก็ไม่พูดอะไรเขาก็ไม่แน่ พอป้าน้อยฟื้นฟื้นมาปุ๊บแล้วก็เขาก็มาเจาะหาเลือดที่ที่ว่าเนี่ยโดนโลหิตฝอยอะไรเนี่ย
อืม อืม
เนี่ยตรงข้างเนี่ยจ้าตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยมันจะแป๊บแป๊บแป๊บแล้วก็มันจะร้อนฝ่าเท้าเหมือนโดนไฟโดนอะไรงั้นเนี่ย
อืม
อืม
ก็ก็ทาตัวนั้นไปก่อนแล้วเดี๋ยวไอ้นั่นมาอีกที
อืม
อ่า
เออ
อืม
ทาทาตรงเนี้ยแล้วมันก็จะไล่แล้วก็พยายามขยับขยับเพราะว่า
อืม อืม
สองเดือนแรกอ่ะผู้น้อยก็ไม่เป็นอะไรแล้วผู้น้อยก็ค่อยๆหัดเดินเอาเอาไว้ที่ว่าที่เอามือจับ
อืม อืม ไอ้ walker walker
เดินอยู่ใน แถวบ้านนี่แหละเดินสองเดือนแรกไม่เป็นไม่มีอาการอย่างนี้
อืม
คือสองเดือนหลังมันมีอาการปวด เนี่ยปวดตรงเนี้ยตรงที่รอยเข็มที่เขาฉีด
อืมอืม
ที่เขาเจาะหาเลือดแต่มันไม่ได้เลือดอะอาจารย์
อืมอืม
ยังไงมันก็ไม่ได้ยังไงมันก็ไม่ได้ สามเที่ยวเจาะข้างละสามครั้งไม่ได้
ปลายประสาทปลายประสาทอักเสบ
นั่นแหละไม่ได้แล้วทีนี้ว่าหมอคนที่ว่ารักษาผู้น้อยนี่เขาคือเขาบอกว่าเอ้าถ้างั้นก็ งั้นก็ปล่อยเขาไปเถอะ ไม่ไม่เอาแล้วเลือดอะหมอเขาว่างั้นหมอคนที่ตรวจที่ว่า
อื ม
นั่นแล้วก็บอกปล่อยเขาไปเถอะไปส่งส่งส่งขึ้นไปอยู่ชั้นห้าเลยว่างั้นก็ให้ผู้น้อยไปรักษาตัวชั้นห้าแล้วก็คิดว่า รักษาอย่างอื่นไปว่าอันนี้มันไม่ได้แล้วเลือดที่เขาจะเอาไปตรวจเนี่ย เนี่ยมันไม่ได้เลือด เนี่ยผู้น้อยถึงมาเป็นช่วงสองเดือนหลัง
แล้วอาการอื่น ไตเป็นไงบ้างตอนนี้
ฮะ
ไตเป็นยังไงบ้าง
ไตหมอบอกดีขึ้นเพราะผู้น้อยไม่ได้เป็นไตนะครั้งแรกอาจารย์
แค่ไตวายฉับพลัน
มันน่าจะเป็นเบาหวานแล้วมันช็อกอ่า
จ้ามัน
อ่า
มันแพ้ยาอาจารย์
อ่าแพ้ยาเป็นไปได้
แล้วเบาหวานเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ตอนนี้มันก็ขึ้นขึ้นลงลงก็แต่แต่ตอนนี้ผู้น้อยฉีดยาเขาไม่ค่อยกินยาแล้วก็ให้กินแค่เม็ดสองเม็ดก็ไม่ให้กินเยอะเหมือนแต่ก่อน
อืมมันไปทำ
ตอนนี้ผู้น้อยต้องฉีดยาเช้าเย็นเนี่ย
ฉีดยาเบาหวานเหรอ
นิ้วล็อกเหรอคะ
ยาเบาหวาน
แล้ว
เบาหวาน
ไม่ได้ฉีดเองแฟนแฟนฉีดให้
นี่แล้วนี่ อ๋อ แล้วนี่คือนิ้วล็อก
จ้านิ้วล็อกมือคือว่าถ้านั่นแล้วมันกำไม่ได้ มันกำบางทีแปรงฟันมันก็ร่วงมันกำไม่ถนัด เดี๋ยวก็ต้องไปผ่าไม่ผ่า มันก็ไม่ได้อะมันต้องผ่า
อืม อืม ก็เป็นประจักษ์ประจักษ์หลักฐานนะว่าวิญญาณออกจากร่างเนี่ยเป็น
จ้า
เป็นยังไงเรื่องของ
นั่นแหละ
โลกของวิญญาณ ก็แชร์เป็นอุทาหรณ์ประสบการณ์ยืนยันว่าได้เห็นสถานที่กักกันกักกันดวงวิญญาณ
อ่าเห็น
เหมือนนรกนะคะหรือจะเป็นคุกสวรรค์ก็ไม่รู้แน่แต่ว่าฟื้น
จ้า นั่นแหละก็นั่นแหละผู้น้อยเห็นเนี่ยเขาเอาไปกักขังไว้
แต่ถ้าฟื้นครั้งนี้มาเนี่ยนะ คืออย่าประมาทอย่า ได้ชะล่าใจนะเพราะว่า
จ้า พอสองครั้งแล้วก็เอาไป
ก็ยังยังมีอ่า
ครั้งที่สองเนี่ยเอาไปเลยแต่ครั้งแรกเอาไปไม่ได้
ยังมีหนี้กรรมอยู่อ่ะถ้าลักษณะอย่างนี้ที่ไม่หลุดพ้นอ่ะยังมีหนี้กรรมอยู่นะเพราะนั้นก็ต้องรีบสร้างบุญสร้างกุศลนะคะ
จ้า
ค่ะก็แชร์เป็นอุทาหรณ์ประสบการณ์จริง ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคโอเค
อ่าสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ